ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
นายตำรวจระดับผู้กำกับสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไป ร่วมอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ วัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นางทานตะวันจรูญพงศ์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์แก้วเสนา นายอำเภอบางพลี นายชโอดรุ่งเรือง อดีตนายกอบต.บางพลีใหญ่ ประธานไวยาวัจกร ดร.วีสุดารุ่งเรือง นายกอบต.บางพลีใหญ่ นายโสพลมหาบุญ รองนายกอบต.บางพลีใหญ่ นายภูมินันท์ขวัญเมือง พลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวง ผู้บังคับการภูธรจังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสผู้กำกับสภ.บางพลี นายแพทย์สกลสุขพรหม ผอ.โรงพยาบาลบางพลี คณะเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล โรงพยาบาลบางพลี ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและเหล่าบรรดาเครือญาติ เดินทางมาร่วมพิธีอุปสมบท เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนายตำรวจระดับสูง สื่อมวลชน ประชาชนทั่วไป ร่วมอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้ด้วยรวมจำนวน 24 รูป อาทิเช่น พันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณ ผู้กำกับสภ.บางปู พันตำรวจเอกพรณรงค์เจริญวัฒนาวินยู หัวหน้าพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสมุทรปราการ ผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์สามสมุทร ผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ Insight Today เป็นต้น สำหรับโครงการอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ ทางวัดบางพลีใหญ่กลางได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีท่านพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางได้เมตตาเป็นประธานอุปถัมภ์ ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด